ไปออกไป ออกไป
งานเข้าทหารเขมรหลังบุกป่วนโชว์กลางเกาะรั้วลวดหนามบริเวณปราสาทคณะอีกครั้งแต่งานนี้มีเงือบเจอทหารไทยตะครอกไล่แถมคณะ IoT โผล่ลงพื้นที่จับได้เต็มๆมาวันไหนไม่มาแต่เสือกมาวันนี้นะเขมร โดยก็มีรายงานอัปเดตด่วนๆเลยนะครับว่าตอนนี้บริเวณปราสาทคนาเดือดจนอีกแล้วเพราะมาล่าสุดได้มีคลิปที่ระบุว่า 18/11/2568 เกิดเหตุบริเวณปราสาทคนามีเขมรเข้ามายั่วยุทหารไทยอีกแล้วและจากหลายๆคลิปจะพบทหารเขมรเข้ามาใกล้ฐานไทยคิดว่าน่าจะมาดูตำแหน่งฐานทหารหรือเปล่า โดยในคลิปนะครับก็ได้แสดงให้เห็นว่ากำลังมีทหารเขมรประมาณ 2-3 นายกำลังเดินเข้ามาบริเวณรั้วลวดหนามแบบเงียบๆเพื่อกะจะทำอะไรสักอย่างแต่หารู้ไหมว่าตรงหน้ามีบังเกอร์ของทหารไทยและมีทหารไทยเฝ้าอยู่โดยเมื่อเห็นอย่างนั้นด้านทหารไทยก็ไม่รอช้าตะโกนด้วยเสียงสุดโหดเพื่อไล่ผู้มันออกไป โดยเราไปชมคลิปเต็มๆกันเลยครับ
ไปออกไป ออกไป
มาทำไม พูดไทยได้ไหม โอเค ชื่ออะไร เข้ามาทำไม ดูก็ดูไปอย่าเข้ามาใกล้ลวดหนามผม ผมไม่ได้ขยับแนวผมอยู่ที่เดิม เอาดูซิอยู่ที่เดิมไหมถามหน่อย เอาดูอยู่ที่เดิมไหม อะไรนะ อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมผมไม่ได้ขยับไป
ต้องเป็นอะไรเว้น
อะไรทางนู้นคืออะไร ไม่เอาไม่เอาอย่ามาใกล้กันผมจะไม่ให้ลูกน้องผมเข้าไปแล้วโอเคไหม เราคุยกันแล้วทางนู้นก็คุยกันแล้วว่าอยู่ใครอยู่มัน อยู่ที่เดิม ผมก็จะไม่ให้ลูกน้องผมเข้าไปเข้าใจไหม
อย่างไรก็ตามนะครับปกติแล้วทหารเขมรก็ชอบมาป่วนทหารไทยแบบจะเป็นปกติแต่วันนี้ไม่ปกติครับเพราะบังเอิญมาผิดวันเจอเข้าเต็มๆกับคณะ IoT ที่กำลังมาตรวจเบิ้มเขมรที่บริเวณปราสาทคณาเช่นกัน โดยจากการรายงานนะครับ วันนี้ที่ 18 พย 68 ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกา คณะผู้สังเกตการอาเซียน IOT และทีมกองทัพไทยรวม 8 นาย เข้าสังเกตการบริเวณพื้นที่หน่วยเฉพาะกิจที่ 2 พื้นที่ปราสาทคนา อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ โดยคณะทูตได้ดูทุ่นเบิ้มที่ทางฝ่ายไทยเก็บกู้ได้ในพื้นที่ รวมทั้งมีการสอบถามจาก IOT เป็นการสอบถามวัน เวลาที่ตรวจพบ และชิ้นส่วนต่างๆ ที่ตรวจพบในที่เกิดเหตุ เพื่อนำมาประกอบหลักฐานความสอดคล้องในการนำมาวางใหม่หรือไม่ โดยเป็นการรับฟังการบรรยายสรุปในลักษณะบอร์ดวอล์กชี้แจงสถานการณ์ในพื้นที่ ชี้แจงเรื่องการตรวจพบทุ่นเบิ้มในพื้นที่เป็นจำนวนมาก ที่มีการลักลอบเข้ามาวางในเขตอธิปไตยของประเทศไทย หลังจากนั้นทางคณะได้ดูทุ่นระเบิดที่ทางฝ่ายไทยเก็บกู้ได้ในพื้นที่ รวมทั้งทาง IOT ได้ความสนใจ และได้สอบถามกับทางเจ้าหน้าที่ทหารที่ตรวจพบ และเก็บกู้ทุ่นระเบิด โดยเป็นการสอบถามถึงวันและเวลาที่ตรวจพบ รวมถึงจุดที่ตรวจพบ ทั้งนี้มีชิ้นส่วนต่างๆ ที่ตรวจพบในที่เกิดเหตุ เพื่อนำมาประกอบหลักฐานความสอดคล้อง ว่าเป็นระเบิดที่นำมาวางใหม่หรือไม่อย่างไร นอกจากนี้กองทัพยังได้รายงานการละเมิดข้อตกลงของฝ่ายกัมพูชาดังนี้ 1. ฝ่ายไทยตรวจพบการวางทุ่นเบิ้ม PMN 2 ในพื้นที่ฝ่ายเราบริเวณนั้นจำนวน 4 ทุ่น เหตุการณ์เมื่อ 9 ตุลาคม 65 2. ฝ่ายกัมพูชาวางทุ่นเบิ้มแสวงเครื่องบริเวณต้นไม้ในพื้นที่ฝ่ายเราในเหตุการณ์เมื่อ 19 ตุลาคม 65 3. กัมพูชาได้ทำบันไดไม้ขึ้นมาบนหน้าผา และพยายามทำกระเช้าจากด้านล่างขึ้นมาบนหน้าผา เพื่อใช้ในการส่งกำลัง 4. หัวหน้าคณะ IOT ได้ให้คำแนะนำหน่วย ให้เก็บหลักฐานการละเมิดทั้งภาพเคลื่อนไหวและภาพนิ่ง พร้อมบันทึกรายละเอียด ได้แก่หลักฐานรายงานการออกปฏิบัติงานประจำวัน ภาพถ่ายการกระทำผิดเรื่องการละเมิด การลงรายละเอียดเรื่องภาพถ่ายทุ่นเบิ้มที่สามารถเห็นรูปร่างและเลขรหัสที่ตัวทุ่นเบิ้ม และการลงวันที่ประกอบภาพถ่ายในวันที่ตรวจพบ เพื่อใช้เป็นหลักฐานต่อไป อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังไม่มีการรายงานว่าทางคณะ IOT ได้พบกับทหารเขมรที่เข้ามาป่วนหรือไม่ แต่คาดว่าทางเจ้าหน้าที่น่าจะได้นำหลักฐานรายงานให้คณะแน่นอนถึงความป่วนไม่เลิกของเขมร และก่อนหน้านี้เองก็เกิดเหตุการณ์ทหารเขมรบุกป่วนรั้วลวดหนามไทย ใกล้กับปราสาทคนา พื้นที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์หลังได้เผยคลิปที่ทหารเขมรและทหารไทยปะทะคารมกัน หลังจากที่ทหารเขมรยก RPG จ่อทหารไทย พร้อมอ้างว่าทหารไทยขยับมาใกล้เขตแดนมากเกินไป โดยสำหรับพื้นที่ปราสาทคนานี้เองนะครับ มาก่อนหน้านี้เองก็มีการแฉภาพเขมรแสบเร่งสร้างกระเช้าขึ้นปราสาทคนาชายแดนอำเภอกาบเชิงสุรินทร์โดยก็ระบุว่าไม่น่าใช้ลำเลียงเสบียง เพราะสร้างบันไดก่อนหน้าแล้วค่าใช้ขนอาวุธหนักปืนใหญ่ขึ้นบนปราสาทคนา เพื่อใช้จุดสูงคมและจุดยุทธศาสตร์สำคัญ สามารถยิงถล่มไทยได้ง่ายและแม่นยำกันเลยทีเดียว จึงอาจจะเป็นเหตุผลที่ทหารเขมรชอบมาดูรั้วลวดหนามเพื่อสอดส่องดูฐานทหารไทยก็เป็นได้ครับ
សង្កងលើខាងឡើងក៏យើងមុនការធ្វើអាវុធអីតែងតែមក
แต่ก่อนตรงนี้เป็นของร้านแต่ว่าก็ยกให้ชาวบ้านมาหลายปีแล้ว
อ๋อ កាលមុនវាត្រូវជាតំបន់របស់កាឡាន។
ไปออกไป ออกไป มาทำไม พูดไทยได้ไหม โอเค ชื่ออะไร เข้ามาทำไม ดูก็ดูไปอย่าเข้ามาใกล้ลวดหนามผม ผมไม่ได้ขยับแนวผมอยู่ที่เดิม เอาดูซิอยู่ที่เดิมไหมถามหน่อย เอาดูอยู่ที่เดิมไหม อะไรนะ อยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิมผมไม่ได้ขยับไป
เอาเปลี่ยนราคาเว้นหน่อย
อะไรทางนู้นคืออะไร ไม่เอาไม่เอาอย่ามาใกล้กันผมจะไม่ให้ลูกน้องผมเข้าไปแล้วโอเคไหม เราคุยกันแล้วทางนู้นก็คุยกันแล้วว่าอยู่ใครอยู่มัน
ยังไงก็ฝากทุกคนโปรด กดติดตามช่องพวกเราด้วย
อยู่ที่เดิม
ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กันด้วยเพื่อติดตามข่าวสารกระแสดราม่าทั่วบ้านทั่วเมืองนะครับ
ผมก็จะไม่ให้ลูกน้องผมเข้าไปเข้าใจไหม
และเจอกันในคลิปหน้า เล่าไปเรื่อย เดรี่ดราม่า